รู้เปล่าสุพรรณมีร้านกาแฟร้านหนึ่งอ่ะ
ฮะใช่เหรอ
มันมีกาแฟรสต้มยำ
เฮ้ยจริงดิ
กาแฟรสต้มยำเหรอพี่
เอางี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดู Belleh Vlog จะพาไปดู
Belleh Vlog จะพาไปดู
มันไม่
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนมากินกาแฟตัวหนึ่งฮะเป็นกาแฟต้มยำณอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีที่ ninety-nine cafe Chill Bar นะครับมันเห็นวิวไอตัวนี้ด้วยอะไรนะ
เขื่อนกระเสียว
ไปเราพาเพื่อนไปดูกันครับ อะไรมา
มาแล้ว
อะไรนะ
พิซซ่ามาแล้ว
ใครมาใครมา
พิซซ่าพิซซ่า
เฮ้ยโอ้โหชุดใหญ่นะครับ
อันใช่ใช่ใช่ของหนูใช่ของหนูใจเย็นลูก ร้อนร้อน ผักขมแฮม
เขาไม่ได้กัดเป็นไฟเลยนะ เขากินแต่ซอส
ของข้า
เต็มปาก เต็มกราฟเลยอ่ะ
ตรวจ ATK ยังไม่ลึกขนาดนี้นะ
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
เป็นไฟกับน้ำปั่นของหนู ชอบไหมเปิด อ่ะไหนกินยังไง
จะดูดไม่ขึ้นอีกแล้ว
เห็นเงาในตาฉันไหม เห็นเธออยู่
แต่กูจะไม่กล้ามองกล้องเลยมอง เลย สวย
สวยเหรอ
มันไม่ยืด แป๊กเลยนะกะยืดเดี๋ยวเมื่อกี้กะยืดคือไม่ได้อะ นี่ไง
อันนี้ ต้มยำคอฟฟี่
ตัวมีจริงนะ
มีพริกด้วยค่ะแล้วอย่าบอกมีพริก
นี่อะไรอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆมันเป็นอะไรนะมะนาวพริกเหรอใบมะกรูด อ่ะสุดท้ายอะไรอ่ะ รู้แล้วประวาน เอาน้ำตาลเฮ้ยไม่ได้นะขอชิมหน่อยดิ ว่าไม้แหละเคี้ยวไปฟันเกือบหัก
ขอชิมก่อนนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงทำไมอยากกิน
น้ำเปล่านะ
น้ำมะนาว มันคือน้ำมะนาวเขาบอกว่าให้เทไอ้นี่ลงไปเอาเยอะเอาน้อยก็แล้วแต่ แค่นี้ก่อนเนอะเพราะว่ามันล้นแก้ว จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาต้มยำคน มันก็จะได้เป็น <laughs> กาแฟต้มยำ ใช้ได้อ่ะ เฮ้ย ใครว่าแบบไม่อร่อยอร่อยอ่ะ หอมหอมอ่ะ หอมพริกหอมมะกรูดอะไรเงี้ย หอมมะนาวหอมมะกรูด เฮ้ย อร่อยอร่อย ชอบ เป็นไอเดียที่ดีมากเลย
ที่ร้านเราดีกว่าเนาะ แต่ว่ามันมีแมลงอะไรไม่รู้ว่าตัวเนี้ยปลาฉลาม
ปลาฉลามบ้าอะไรปลาวาฬ
มันเป็นมุกตาแดกพริกเข้าไปแล้วล่ะ เฮ้ยอร่อยนะ
สถานที่เขาก็จัดคนได้ดีนะแบบว่าไม่ได้แออัดมากจนเกินไปอ่ะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ถ่ายรูปเขาอ่ะ น่าสนใจถ่ายรูปได้เยอะเลย เฮ้ยน้องรู้เปล่ากาแฟ สวัสดีครับ ได้ เฮ้ย เมื่อวานพี่พาไปกินร้านร้านหนึ่งอะเป็นกาแฟรสต้มยำอะ
ครับพี่
เฮ้ย